เอาละครับผม สวัสดีครับ มาอยู่กับช่อง Tomนิตทำไปเรื่อย มาต่อครับผม มาต่อกับแนวทาง หวยรัฐบาลเราก็เจาะไม่เข้านะครับผมเนาะ เจาะ5ตัว เจาะ6 5ตัวเลยครับ แต่ว่าไม่มี65ครับ เด่นเท่าไห2กับ6เนาะ2ก็ยังไม่มาครับ มันก็ไป6เนาะ6 6เจาะไว้5ตัว แต่ว่าไม่มี65เลย โอ้ย ใจลายแท้ ใจลายแท้ หวยรัฐบาลนี่เนาะ บนหนาเลย บนหนาเสือเนาะ มาพูดถึงล่าหุ้นกันก่อนนะครับผม ก่อนที่จะไปฮานอย มาสรุปล่าหุ้นให้เบิ่งก่อนนะครับผม สรุปล่าหุ้นให้เบิ่งจักหน่อยก่อน กับคนที่มักล่าหุ้นเนาะ ไปดูผลกันครับผม มาดูผลล่าหุ้นกันหน่อยครับ เบิ่งเป็นแนวทางไปถ้าผู้ใดสนใจล่าหุ้นเฮาเนาะ ศึกษาไว้ก่อนครับ เมื่อวานนี่วันที่16เนาะล่าหุ้นเฮาให้ตัวเด่น1กับ6ครับ1กับ6เนาะ มันเป็นไปไม่ได้ที่มันจะไม่มาเลยนะภาย1วันเนี่ยหนึ่งมือเนี่ยมีตั้งหลายหุ้นครับ มันเป็นไปบ่ได้นะที่มันจะบ่มาเลย แต่ว่ามันจะมารอบใด โอ้ยคุณอย่ามาบังอย่ามาชนกล้องดิลูก เป็นไปบ่ได้นะ มาดูผลกันครับ ให้ตัดดาวออกก่อนครับ นะ เอาเริ่มเต้นนี้เลยนะครับผมเข้า นี่ถ้าใครลูดบน1กับ6ลูดบน ถ้าใครลูดบนกับเขาเต้นนี้เลยนะครับผมเนาะ ถ้าใครลูดล่าง ฝั่งนี้ก็จะเป็นล่างเนาะ1กับ6ล่างอย่างเดียว เข้าจีนครับ ครั้งที่2ก็เข้าแล้วหยุด เข้าแล้วก็หยุดครับ หยุดพอนะครับผม ถ้าไม่หยุดเราต้องตาม มักบนกับลูดบนครับ มักล่างกับลูดล่าง แต่ เหมือนกับว่าบนจะมาก่อนนะ จากที่เขาลงไห้ส่วนมากบนมันจะมาก่อน บนมันจะบ่ปล่อยนานนะครับผม มันก็จะมาหายอยู่ประมาณนี้แหละครับ เป็นเพียงแนวทางให้นะครับผม แนวทางเลือกหวยล่าหุ้นเนาะ ล่าหุ้น พรุ่งนี้ครับ พรุ่งนี้มันเป็นวันเสาร์นะครับ มันจะบ่มีล่าหุ้นเนาะ มันจะมีไปเล่นยี่กีกันต่อครับ ถ้าบ่มีล่าหุ้นกะ เล่นยี่กีลอกคลายเครียดกันครับ ยี่กีจะออกทุก15นาทีครับ วันที่17เมษา ล่าหุ้นมันบ่มีครับ ล่ายี่กีออกทุก15นาทีจัดไปครับ ตัวเด่น ล่างอย่างเดียว หรือว่าชอบบนก็บนอย่างเดียวครับ ตัวเด่น5กับ7ครับ เด่นของยี่กีล่ายี่กีก็5 กับ 7พรุ่งนี้ครับวันเสาร์ เริ่มตั้งแต่แรกๆเลยนะครับ6 โมงรอบ6 โมงเนาะ6 โมงเช้า ออกทุก15 นาที ล่ายี่กีถ้าเขาแล้ว หยุดต้องหยุดครับเหมือนกันนะครับออก15ทุก15 นาที ล่ายี่กีวันที่17พรุ่งนี้วันเสาร์5 กับ 7จัดไปครับลูด2ตัวล่าง กับ บนก็2ตัวบนครับผม ฝากไว้ครับผมนี่ก็ยี่กีเนาะ จัดไปทำมากยี่กีครับมา ต่อฮานอยกันสักหน่อยครับผมมาฮานอยกันเลยครับ มาอยู่กับฮานอยกันต่อครับ มาเจอกับแนวทางฮานอยกันต่อ เมื่อวานนี้สายเจาะเราหลุดไปนะครับเมื่อวานนี้สายเจาะเฮาหลุดแต่สายหลุดเข้า แต่กว่าจะมาก็ VIP ครับ มาดูวันนี้กันหน่อยครับผม มาดูแนวทาง ไปดูผลกันก่อนครับผลฮานอยเนาะ ฮานอยวันนี้ครับออก พิเศษครับ707ล่างออก90เข้าครับสายเจาะเข้า สายเจาะเข้า70เนาะ มาแล้วครับผมสายเจาะเข้าพิเศษครับ สายลูดยังไม่เข้าครับ ฮานอยปกติออก789ล่างออก42เข้าครับเข้าสายลูดครับสายเจาะสายลูดเข้าครับวันนี้ เฮาก็ต้องตามนะครับสายเจาะไม่เข้าเฮาก็ต้องบวกทบๆไปนะครับผม เพื่อจะได้ทุนคืนแล้วก็กำไรนิดหนึ่งเฮาต้องบวกทบๆไปนะครับ อย่างเช่นเมื่อวานนี้หลุดหมดเลย3หน่อยเราก็ต้อง วัน พรุ่ง เมื่อวานหลุดหมดเลยพอเป็นวันนี้ปุ๊บ เราก็ต้องบวกทบจากเมื่อวานนะครับมันถึงจะได้ทุนแล้วก็กำไรนิดนึงครับผม แนวทางการเล่นเนาะ ส่วน VIP ออกตัวแดงครับ27ครับผมเข้าครับ แล้วก็ล่างก็12เข้าครับตัวแดงครับผมตัวเน้น แต่ยังไงเข้าแล้วก็ขอร้องอ้อนวอนนะครับผมหยุดต้องหยุดนะครับผมถ้าเข้าแล้ว พ่อครับ เข้าแล้วก็พ่อ โลภมากอย่าลาบเดี๋ยวมันจะลาบมันจะหายเขาต้องพ่อไว้ก่อนนะครับเขาต้องหยุดไว้ก่อนแนวทางของทางช่องไม่สนับสนุนให้เล่นไลฟ์ฮานอยเนาะ มาครับ พรุ่งนี้ครับ วันที่17วันเสาร์ ฮานอยตัวเด่นครับ คำนวณได้ 7 วิ่ง 7 ลูด 7 คำนวณได้ 7 ครับ สายลูดก็เม็ดเดียวจัดไปฟันธง 7 วัดใจครับ เข่ากับเข่าลูดกับลูดเนาะสายลูด 7 ฟันธงไปที่ 7 ผู้ใดมักสายลูด มา 7 จับคู่ครับ 75 76 ตัวแดงตัวเน้น 75 76 7 จับคู่ครับ 70 74 75 76 70 74 ลูด 7 วิ่ง 7 ฟันธงปันนา มักกันบอครับ กับแนวทางนะครับ เป็นเพียงแนวทางให้มีเข้าบ้างหลุดบ้างเป็นธรรมดาของตัวเลขครับ ต้องเปิดใจครับผม ตัวเด่นมี2ตัวครับ 7 กับ 6 6 ครับ จับคู่ 60 64 65 60 64 65 สายเจาะ ไปต่อกันเลยครับ กับตัวกันครับ ตัวกัน 04 05 54 04 05 54 จัดไปครับผม 10 ตัวเจาะ สายเจาะก็มี 10 ตัว สายลูดก็วัดใจฟัน เข้ากับเข้าลูดกับลูดเนาะวัดใจไปที่ฟันธงไปที่ 7 สายลูด ยังรักกันอยู่หรือเปล่า จัดไปนะครับผมถ้ามักแนวทางของทั้งช่องเรา ฝากกดแชร์ให้กันด้วยนะครับผม ฝากกดแชร์น้ำด้วยครับผม ไปต่อกันเลยครับ จับ 3 ตัวครับผม 775 575 675 อีกหนึ่งตัวครับ 775 กลัวมันจะมาเบิ่นมันก็เลยต้องจับไว้ครับ จับเบิ่นหนาไว้ หามไว้ ประมาณนี้นะครับผม ฝากให้กำลังใจกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณนะครับ ที่มารับชมขอให้มีความสุขหลายๆเรื่อยๆเฮง